มามา
สวัสดีค่ะ
มามา
มันนี้พ่ออูด
เอาจ้าเร็ว
สิพาลูกสาวมาเกี่ยวหญ้า
เรื่องยาครับ
เอาเกี่ยวเบิ่ง
ว่างจากงานวานไทยเกี่ยวหญ้าให้วัวครับ
<laughs> เกี่ยวหญ้าให้งัว <laughs> งัวใหญ่
นี่ไง
<laughs> เอ้ย ลูกสาวล่ะ แซ่บบ่พุ่น อยู่บ่ล่ะลูกสาวเจ้า
แล้วที่ไปใส่มานี่ โอ้ยเนาะยืนบ่เป็นเลย มานี่มาเบนมาอยากไปถูต้นไม้ที่ไรดอก เบนมา เบนมาเบนมานี่ยางงามๆกินก่อน
อย่างงามๆกินก่อนกินก่อน
ไปเฝ้าไปเฝ้า โอ้ยาเขียวดี กินหมด ถ้ากินเกี่ยวไอ้หัวจะเกี่ยวไอ้ฉากเด้อ
ให้เกี่ยวให้งัว อย่างงาม เอ้ยเกี่ยว กินหญ้า แซ่บหลาย เอ้า สาวเกี่ยมป่อง โอ้ทากินหญ้า
มามามาอย่างงาม
สิไปทางใด เอา หันหลังให้พ่ออุ่นเร็ว
นายนายนาย มามามาเป็นไง
ช่วยกันเฮ็ดงานได้วะสาวหล่า มีแต่สิย่างหนีจังใดซอยพ่อเฮ็ดงานวะซอยพ่ออูดทำงานเร็ว
คนจริงเอ้ย
บ่เฮ็ดงานบ่ได้กินได้
อ๋อนี่นี่
ต้องช่วยกันเฮ็ดงาน เออ
งามดี
งาม อีหยังงามหญ้า
สร้างก็งาม
<laughs>
หญ้าก็งาม โอ้
กินเลย กินให้อิ่ม
กินข้าวแรง
<laughs>
อุ้ยก่อนนี่แม่ พูดอ่ะ
หญ้าปลูกไว้เองค่ะ <laughs> ให้เกิดเอง
ธรรมชาติ
พอได้ให้น้องเขากิน ก็เกี่ยวให้น้องเขากินแน่ก็
มามา มา
มื้อนี้บ่ได้ออกไปเลาะบ้านค่ะมื้อนี้วนอ้อมบ้านอยู่ บ่ได้ขาเลาะ ไปหาน้องดาว
สัก2-3 มื้อกันคิดฮอดให้กันแห้งๆก่อน
ให้คิดฮอดแห้งๆก่อนพ่ออูดว่า <laughs>
ไปเล่นแต่น้ำเพิ่นจะไปกินแตะของเพิ่น แม่นบ่
บ้านน้องดาวเนาะกินหลายเด้บ้านอุ้มบุญบ่ค่อยมีเนาะ ไปเฮียนน้องดาวก็ได้กินแซ่บก็อยากไปซั่นตัว บ้านน้องดาวกล้วยก็หลาย
ของหวานก็มี โอ้แม่ปลูกยังไงนี่ ฮะ
เกี่ยวถึกบักม่วงข่อยปลูกไว้ได้
นี่ไหน
อยู่ทางพุ่นอยู่ฝั่งทางพุ่น
นี่เจ้า มันก็ออกเลยตี นี่ไหมต้นตะไคร้เจ้ายัง
เออเกี่ยวออกต้นอันนั้น ใบกะเพรา
เผา
เอา ซอยพ่ออูดเจียวหญ้า เอ้ยเหยียบยำมุนปุย
พี่
ไปแล้วอยากไปทางไหนบุญ
มาพี่ มาพี่มาพี่ นี่แซ่บบ่นี่เบิ่งเอา
สาวงามบ้านตะกลาง ถอยเลยถอยเลยจะไปทางไหน
พี่มาพี่ ถ้าเรียกเวียกก็สิไปใส่ดอกเว้ย นี่เรียกเอาหยานี่แซ่บๆกินนี่เอา นี่เอาไปให้แม่ แม่กินน้ำบ่
ไปให้แม่กินน้ำบึง แม่สิกินบ่ กินน้ำกันมึง เอาแม่ฟ้าใส เอาขอออกนั่นเป็นหยัง เดี๋ยวสิหล่น เอากินน้ำกันแซ่บแห้ง
เออแซ่บครับ
แซ่บคักหลาย ทั้งแม่ทั้งลูก พุ่น แม่เพิ่น เห็นผู้บ่าวอยู่ข้างทางเคาะมือ เคาะมือเอิ้นลูกหรือเคาะมือเอิ้นผู้บ่าวพุ่น <laughs> เอ้ แซ่บแห้งได้กินกับแม่
แม่อยู่ไกลเลย
ได้แม่อยู่ใกล้ก็มีความสุข
เออนี่กินข้าวไก่เขาท่าดี
เฮ้ยสำเนาถูกต้อง เอิงหน้าแม่กับหน้าลูกซ้ำกันเลยค่ะ น้องอุ้มบุญกับแม่ แซ่บหลาย คิดเห็นตอนเขา อยู่นำกันแม่กับลูกเนาะ แม่ฟ้าใสก็ต้องใส่ปอกไว้ค่ะเพื่อสิ ค่ำแล้วก็เตรียมความพร้อมไว้ ก็ยามกลางคืนก็หลังคาเขา หลุดสู่หลุดหยังไปเขาก็สิบ่ได้ไปไกลค่ะ ถ้าเกิดบ่ใส่ปอก เฮาปล่อยแบบบ่ใส่ปอกเลยจั่งซี้ถ้าเกิดเพิ่นหลุด เพราะว่าก็ผูกกับลางเที่ยก็ ตัวหมุนตัวยู่เพิ่นหลุดจั่งซี้เพิ่นก็สิไปไกลเพราะว่าบ่ได้ใส่ปอกไว้ถ้าใส่ปอกไว้เพิ่นก็สิบ่ได้ไปไกล เพราะว่านี่ก็ค่ำแล้วก็เตรียมสิ นอนแล้วพูดเลยได้ใส่ปอกไว้ เพิ่นว่าใส่ปอกนี่คนเฒ่าแต่เก่านี่เพิ่นว่าถ้าคนใดฮักช้างก็ให้ใส่ปอก บ่แม่นได้ทรมานสัตว์ค่ะบ่แม่นได้ทรมานเพิ่น คือเฮาฮัก ถ้าเฮาบ่ใส่ปอกนี่เขาเอิ้นว่า
บ่อยากให้ไปทางใดครับถ้า
คนบ่ฮักช้างถ้าคนใดอันผูกช้างบ่ใส่ปอกนี่เพิ่นว่า
หาสร้างตัวอื่น
ถ้าเวลาเพิ่นหลุดเพิ่นขาดไปเพิ่นก็สิบ่ได้ไปหาตัวอื่นไปไกล เฮาก็สิได้ เพิ่นก็สิย่างบ่ได้ไวแต่ถ้าบ่มีปอกนี่ถ้าหลุดนี่ไปเลยค่ะไปไกลลางเที่ยบางช้างบางตัวเพิ่นก็เฮ็ดหมู่ ไปเฮ็ดเพื่อนจั่งซี้นะ บางตัวนี่ไปไกลปึ๊บกันนี่ก็เฮ็ดเลยได้ ตัวจนว่าเจ็บแฮงพู้นแหล้วเที่ยเจ้าของสิรู้ ว่า ช้างหลุด ออกจากกกหลักก็ บางคนเพิ่นก็บ่ได้นอนกลางคืนเนาะค่ะก็บ่ได้ลงมาเบิ่ง แต่ถ้าเราใส่ปอกไว้จั่งซี้เซฟไว้นี่ก็คือ เขาก็ไปบ่ไกลค่ะเขาก็สิอยู่บริเวณบ้าน
ซ่าลง
ก็สิช้าลงก็สิไปบ่ไกล คนเฒ่าแต่เก่าเพิ่นว่าถ้าฮักช้างก็ให้ผูกให้ใส่ปอก ก็บ่ถือว่าทรมานดอกค่ะ เพราะก็ใส่เป็นเวลาบ่แม่นว่าสิใส่ตลอด แต่บางตัวจั่งช้างเพิ่นช้างงาช้างเพิ่นแบบดุร้ายแหน่จักหน่อยเพิ่นก็ต้องใส่ไว้เซฟไว้ ถ้าเกิดตกมันหรือจั่งใดเจ้าของจับบ่ได้ก็สิบ่ได้ไปไกลจั่งซี้ ก็สิเอาได้ นี่แม่ฟ้าใสก็ยามมื้อคืนพ่ออูฐเพิ่นสินอนเพิ่นก็ต้องใส่ไว้เตรียมความพร้อม เอามาผูกแล้วก็ต้องใส่ไว้ลางเที่ยเราหลงเราลืมค่ะลางเที่ยก็หลงก็ลืมต้องใส่ไว้เลยเวลาเอามาผูกย้ายพื้นที่ออกมาก็ต้องใส่ไว้เลย เอ้ยแสบแห้งมื้อนี้ น้องอุ้มบุญก็เรียนรู้ใส่คือกันนะคะ ต้องเรียนรู้ไว้แต่น้อย เบิ่งพุ่น มันหักแม่พุ่น ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ เป็นกำลังใจให้อุ้มบุญและครอบครัวแม่ฟ้าใส ก็หนึ่งแค่หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัว ของน้องอุ้มบุญ นี่ก็สวัสดีค่ะ